รัฐบาลปล่อยชาวนาต่อสู้กับพ่อค้าคนกลางตามลำพัง โดนกดราคาตามปากเขาเลย เราไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณไปเจออะไรมา แต่อยากจะบอกว่าพ่อค้าคนกลางไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา ปากพ่อค้าไม่สามารถกำหนดราคาได้ค่ะ คนที่กำหนดราคาที่แท้จริงคือผู้ส่งออกกำหนดราคาซื้อข้าวสารโรงสีรับออเดอร์ข้าวสารมา คนที่เอาข้าวเปลือกไปขายคือพ่อค้าคนกลางค่ะ แล้วเจ๊จอยกำหนดราคาตรงไหนคะ ไม่มีเลยจ้ะ ก่อนจะคอมเมนต์อะไรใด ๆ กรุณารักษาน้ำใจคนที่เขาออกมาให้ข้อมูลด้วยนะ ถ้าอยากจะระบายว่าเห็นใจกันบ้าง ซื้อเช้าบ่ายราคาลง คุณได้รับเงินไปแล้ว เรานี่ยังไม่รู้อนาคตวันรุ่งขึ้นเลย อัตราความเสี่ยงของแต่ละคนมีด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือพ่อค้าคนกลาง การที่จะทำให้ธุรกิจนี้ยั่งยืน คือเราต้องช่วยกันลดต้นทุนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มีสินค้าลดต้นทุนในการปลูกข้าว จอยไม่ได้เอากำไรค่ะ แต่จอยต้องการค่ารถ เติมน้ำมันเพื่อเอาปุ๋ยไปส่งให้ทุกคน แต่สิ่งที่คุณได้คือลดต้นทุน ส่วนลิปสติกสีสวยๆ ปักตะกร้าไว้ให้ จิ้มลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ